สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้เราพามาชมหอม 98 นะคะ ณ วันนี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ 33 วันแล้ว ดูค่ะ แย่งกันเลยค่ะ แย่งกันปิดปกคลุมเลย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ แล้วกลิ่นหอมแบบหอมละมุนมากเลย อยากให้ทุกคนมาได้ชมแล้วก็ได้แบบสัมผัสกลิ่นหอมของหอม หอมจริง นี่ค่ะ ไม่เป็นสาหร่ายแล้วนะคะ ต้องบอกค่ะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรานี่ใช้ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือฝนตกให้เราด้วย ช่วงระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยฝนก็ตกให้เราด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราพามาดู หุยหอม หอมจริงๆ นี่ค่ะ การแตกกอดีมากเลยนะคะ เริ่มนี้แล้วค่ะ เริ่มจะปกคลุมของแบบเขาเรียกว่าปกของไอ้นี้ละ แต่ยอมรับค่ะว่า เป็นข้าวที่ดีมากๆ กินก็อร่อย หอมก็หอม อายุก็อยู่ที่ 95-98 วันนะคะ อุ้ยกอหนึ่งดูค่ะ ดูกอหนึ่งนี่ นี่ค่ะ กอหนึ่ง โอ้โห แตกเยอะนะคะ ตกประมาณ 20 กว่าต้นนะคะ 20 กว่าต้น แปลงเปรียบเทียบเราอยู่ไกลๆตรงนู้น นี่ค่ะ อันนี้ข้าวหอม 98 นะคะ เป็นข้าวนุ่มมีกลิ่นหอมนะคะ อะมิโลสจะอยู่ประมาณ 15-16 นะคะ ต้นสูงประมาณ 95 เซนนะคะ เป็นข้าวออกใต้ใบนะคะ เป็นข้าวก้มใต้ใบนะคะ ทรงกอตั้งค่ะ เป็นข้าวทรงกอตั้งใบธงตั้งนะคะ หอมหอมค่ะ เราพามาดู โอ้ย ใส่ปุ๋ยไปใส่จุลินทรีย์ไปมีแหน่แดงเข้าไปอีก โอ้หลายอย่างเลยนะคะ จะงามเกินไปไหมเนี่ยเรา แต่ผลของการที่เราใส่จุลินทรีย์ด้วย ก็จะทำให้ไม่เป็นสาหร่ายเยอะ ตอนแรกโหเป็นสาหร่ายเขียว นี่ค่ะ สาหร่ายเขียวแบบนี้เลยค่ะ เป็นสาหร่ายเขียวแบบนี้เลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แต่ตอนนี้คือแบบบางเบา บางเบามาก บางเบามาก หอมหอมค่ะ หอมจริงๆ นี่นะคะ เราพามาชมมาเก็บตัวอย่างกันเรื่อยๆค่ะ น้องชื่อเล่นหอมฟุ้งนะคะ หอมฟุ้งจริงค่ะ พามาดู พามาดู กำลังแย่งกันเติบโตเลยค่ะตอนนี้ นี่นะคะ แย่งกันเติบโตเลย สวยสดงดงามค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะก็ให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ค่ะ ลำต้น ทรงกอ ค่อนข้างเป็นข้าวอายุ 95 วันถึง 98 วัน แต่กอได้ดีเลยนะคะ ในอายุแค่ 33 วันหลังจากปักดำ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ เป็นข้าวที่ใช้ได้เลย แต่ว่าน้องจะติดขั้วเหนียว หน่อย ไม่ต้องกลัวค่ะ นกจิกไม่หลุด นี่นะคะ นกจิกไม่หลุดค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอม 98 นะคะ อายุ 95 วันถึง 98 วัน เป็นข้าวนุ่ม มีกลิ่นหอม ทานอร่อย เป็นข้าวเมล็ดยาวด้วยค่ะ ต้นสูงประมาณ 95 เซน ทรงกอตั้ง ใบธงตั้งนะคะ การก้มของรวงนี่อยู่ใต้ใบนะคะ เราพามาดูค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ